สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการจับเข่าคุยทางภาคใต้ทีวี แอดอยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้ว ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งเมืองเก่าของจังหวัดพัทลุงในระยะแรกๆด้วย โดยมีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีนะครับ โดยตามตำนานนะครับ วัดเขียนบางแก้วนะครับ สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ในราวพศ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สมัยอาณาจักรศรีวิชัย โดยเจ้าพระยากรุงทอง เจ้าเมืองพัทลุงนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ นางเลือดขาวนะครับ ก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากเกาะลังกานะครับ มาบรรจุไว้ในพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในวัดแห่งนี้ มีต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศร่มรื่น มีสิ่งสิ่งปลูกสร้าง ต่างๆมากมายนะครับ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นนะฮะ ในแต่ว่าในช่วงวันปกตินะครับ นักท่องเที่ยวอาจจะไม่มากนัก แต่ว่าวันช่วงเสาร์อาทิตย์ หรือว่าช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญ ก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาตา ที่นี่อากาศค่อนข้างสบาย เนื่องจากอยู่ใกล้กับทะเลสาบสงขลา ในช่วงกลางวันนะครับ ก็จะมีกระแสลมพัดผ่านขึ้นมา ทำให้มีอากาศที่สบายสบาย ใครจะมาปฏิบัติธรรมก็สะดวกนะ ที่นี่ก็อีกที่หนึ่งที่น่าปฏิบัติธรรม เราจะเข้าไปสำรวจนะครับ สิ่งปลูกสร้างแล้วก็บรรยากาศภายในวัดแห่งนี้ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าวัดแห่งนี้สร้างตามตำนานนะครับ สร้างในยุคของอาณาจักรศรีวิชัยนะ ก็ถือว่ากว่าพันปีมาแล้ว และนี่ก็เป็น เป็นศาลา นี่เป็นธรรมศาลานะครับ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ข้างใน นี่เป็นพระเจดีย์ พระพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วนะครับ บรรยากาศภายในร่มรื่นนะครับ แม้ว่าสิ่งปลูกสร้างอาจจะไม่อลังการเหมือนอย่างหลายๆที่นะ แต่ที่นี่ให้บรรยากาศของความสบายๆ ให้ความ ลักษณะของความเรียบง่ายนะฮะ มาแล้วรู้สึกผ่อนคลาย เราจะเข้าไป ที่พระอุโบสถนะ พระอุโบสถมหาอุดนะครับ บริเวณด้านหลัง จะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปปางสายญาติ เอาไว้นะ อย่างที่เห็นในภาพ นะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงามนะครับ ให้ความรู้สึกถึงมีมนต์เสน่ห์นะครับ ของการมานมัสการ และนี่ก็เป็นด้านหน้าของ พระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วนะครับ สูงประมาณ ยี่สิบสอง เมตรนะฮะ แล้วก็มีความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบหก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ที่เห็นในภาพนะครับเป็นระเบียงหรือว่าวิหารคดนะครับ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผา ล้อมรอบพระมหาธาตุเจดีย์ทั้งสามด้าน ยกเว้นด้านตะวันออก ภายในวิหารคดนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นมาปางมารวิชัยนะครับ ปางมารวิชัย อย่างที่เห็นในภาพนี้นะ ก็เดินเดินเดินไปนะครับ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนได้ ย้อนยุคนะครับ เหมือนว่าเราเข้าอยู่ในยุคนั้นนะครับ ใครที่ต้องการมาท่องเที่ยวเชิงศาสนา ธรรมชาตินะครับ หรือว่า ต้องการท่องเที่ยวแบบสบายใจนะครับ ก็ที่นี่ก็ถือว่าเหมาะ สม มากๆเลยนะครับ ที่จะมาท่องเที่ยว ครับแล้วก็บริเวณฐานเจดีย์นะครับ ก็จะมี ซุ้มอยู่ด้วยนะครับ ภายในก็เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ นี่เป็นบริเวณทางขึ้นไปยังพระบรมธาตุเจดีย์ ประตูที่เห็นนะครับค่อนข้างเตี้ย ดังนั้นท่านใดที่เดินทางมาก็ระมัดระวังด้วยนะฮะ ต้องเดินไปนะครับ ต้องก้มศีรษะนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่าจะได้แสดงความเคารพต่อพระบรมธาตุเจดีย์ด้วย ครับสูงจาก พื้นดินนะครับไปจรดบริเวณยอดเจดีย์นะครับ สูง ยี่สิบสอง เมตร นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ครับและที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นนะครับ ก็เป็นลำคลอง ซึ่งลำคลองแห่งนี้ มีความสำคัญต่อการตั้งเมืองนี้เป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราลงไปจะได้ไปดู ในระยะใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งที่นี่ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่อย่างมากนะครับ อากาศบริสุทธิ์แล้วก็ลมก็เย็นด้วย เห็นไหมฮะที่ธง เห็นธงศรีลังกาด้วยนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะก็น่าจะหมายถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่าง วัดแห่งนี้นะครับกับศรีลังกา เพราะว่าได้ มีการนำเอาพระบรมสารีริกธาตุจากลังกานะครับ มาประดิษฐานไว้ที่พระบรมธาตุเจดีย์แห่งนี้ และนี่เป็นพระอุโบสถ แล้วก็มองไกล มองจากริมคลองนะครับไปยังพระบรมธาตุเจดีย์ นี่เป็นธรรมศาลานะครับ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่นี่ยังยังอยู่เยอะนะ ต้องบอกว่าร่มรื่น แล้วก็มีเรือด้วยนะครับ เพราะว่าวิถีชีวิตของคนที่นี่เกี่ยวโยงกับเรื่องของทะเลและลำคลอง นี่เป็นบริเวณริมคลองนะ และนี่เป็นศาลานะครับที่มีการสร้างยื่นลงไปในลำคลองแห่งนี้ ลำคลองแห่งนี้นะครับเข้าใจว่าต้นน้ำจะมาจากเทือกเขาบรรทัด แล้วก็ออกไปยังทะเลสาบสงขลาในอดีตนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นเส้นทางค้าขายที่สำคัญ แล้วก็สามารถเดินทางขึ้นไปยัง ในระยะไกลๆในในพื้นดินได้นะ ในผืนแผ่นดินได้ ก็เลยทำให้ไม่แปลกนะครับที่ที่นี่จะมีความเจริญ แล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ ในเรื่องของที่ทำนา และในเรื่องของพวกปลาปูต่างๆนะครับ เรียกว่าสมบูรณ์มาก นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าโบสถ์พราหมณ์ เราจะเห็นนะครับมีหินทราย มีอิฐโบราณนะฮะ แล้วก็ยังมีสวลึง มีฐานโยนีนะ ซึ่งในอดีตนะครับจุดนี้เป็น จุดที่พราหมณ์นะครับเขาได้ใช้เป็น ที่ประกอบพิธีทางทางศาสนาพราหมณ์นะ ยังหลงเหลืออยู่นะครับ แม้ว่าจะไม่ไม่มากมายนัก นี่เป็นพระพิฆเนศนะครับ นี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นศิวลึง แล้วก็เดินไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ไม่ห่างกันมากนัก ก็จะมีวิหารถือน้ำพิพัฒน์ยา เนื่องจากพัทลุงในอดีตนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอยุธยา ดังนั้นจึงต้องมีการทำพิธีนี้ด้วย นะ พิธีถือน้ำพิพัฒน์ยา มีร่องรอยนะครับอ ของหินนะครับ ที่วางเรียงรายอยู่นะ มี พระพุทธรูปนะครับ มีชิ้นส่วนของพระพุทธมีชิ้นส่วนของพระพุทธรูปนะครับ ที่ มีอยู่หลาย ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วนี่เป็น จุดที่เรียกว่าพระแก้วกุลาศรีมหาโพธิ์นะ เป็นพระพุทธรูปหินทรายนะครับ หินทรายแดงนะครับ ศิลปะอยุธยาตอนต้นนะครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์การกวาดต้อน เฉลยศึกชาวอินเดียตอนใต้นะครับ ที่เรียกว่าพวกคุลานั่นเองนะครับ และนี่มาอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าโคกเมืองนะครับ โคกเมืองนี่ก็เป็นจุดที่มีการตั้ง เมืองพัทลุงนะครับ ในอดีตนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ ตั้งของเมืองนะครับ มีการขุดขุดพบกับสิ่งของเครื่องใช้นะหลายยุคหลายสมัยนะครับ โดยเฉพาะอารยธรรมจากจีนในสมัยของราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์หมิงนะครับ แล้วก็ยังมีการพบเหรียญของสุลต่านปัตตานีด้วย แสดงให้เห็นว่านะครับมีการติดต่อค้าขายติดต่อไปมาหาสู่กับพื้นที่อื่นๆด้วย และนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายนะครับที่เราจะนำเที่ยวนะครับ เรียกว่าพระสองพี่น้องนะครับ เป็นพระพุทธรูปหินทรายนะครับที่สร้าง ขึ้นโดยเจ้าเมืองพัทลุงในอยุธยาตอนต้นนะครับ ครับเป็นอีกจุดสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรค่าไปเยี่ยมชมครับ